เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกัปปิระวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโคภควาสักเกสุวิหารติ กาปิราวัตุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยมาติ อัตโคตาเทวตาไสยทาปินามะภลวาปุริโสสัมมินชิตังวาปาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาปาหังสัมมินชัยยะ เอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทะหังสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทิวะเนตานิคเหตวะอินทริยานิลักขันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เจตวาคีลังเจตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อปายภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาทโคภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยทาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกโรธะภาสิสสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตากิริคัปปรังปฏิตัตตาสมาหิตา อุทุสีหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัต โอทาตมนัสสาสุธา วิปัสสนมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานังทัสสนังอเปเกสตมัตถคุง สหัสสังอัตสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา นะมัทสุงอเปเกนันทมัทคุงทิสาสัพพาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะภวกิตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถ ภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคฆาภุมมากาปิละวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสะเหมวตายัคฆานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติหัสหัสสะยัคฆานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสะ ยัคฆานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคฆานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลลสานิเวสนัง ปิโยนังสัตตสหัสสัง ยัคฆานังป ยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทตารัตโทปสาสติ คันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุฬโตตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันมันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะระโท ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโอเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธันละมานาอาทังสุ วเนกาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิตูจะวิโต โตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินทุมันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหสราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคา เวสาราสหตัจฉกากัมภาระตตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชา ปักขิสุวิ วิสุทธจักคูเวหายาสาเตวานามัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติ เตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปัทวาหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทธังอสุราสิตาปาต โรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะภาริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามคา สันเนหิตวาภลิงเสนังลาหูปัฏฐมุปาขมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริย สุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตา นักขัตตานิปุระกิตวาอาคูมันทาพลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชาลมาคิสิการิวะ อริทกาจโรชาจะหุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสามา นามหาสมานามานุสามานุสุตตมากิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากรุมหะอรุณาอาคูเวคานัสสะสหะโอทาตะไคหาปาโมคา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคจา มิสกาจะยสัสสิโน ทานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทาเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานนรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามนวะเยนะอาคันชุง เยจันเยสติสาสหะปวุฒชาติมัคคีรังโอคตินมะ นาวสังนาสวัง ทักเคโนคาตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภัมหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมหมาโรกานังมหาพัมหมาภิ ติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกาวาสวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคา หาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมหมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอถะคันทถะคันทถะ ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกตวานเทเพระวังยะธาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะภวกิตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เวตาราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนนุสุตาติ